สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณทวดครับ หัวลากคุณทวดเจอ กับคุณทวดก็ได้ครับ คลาสสิกทั้งคู่ ไม่ได้เก่าธรรมดานะ เก่าเก่านะพี่น้อง นิกสันดีเซล แม่ฝนรินซะด้วยครับฝนตก ดินแฉะเลย นี่เป็นหัวลากUD นะครับ UD ในตำนาน ถือว่าสภาพนั้นยังสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เปรี้ยเลย ส่วนข้างบนนั้นเป็นแคทนะครับ แคท E200B ส่วนนิกสันดีเซลนี่ หัวลากรุ่นนี้ถือว่ายังเก่าพอตัวครับ แล้วก็อายุเยอะ รวมกันทั้งรถขุดแล้วก็ ทั้งหัวลากนี่น่าจะ เบียดเบียดร้อยแล้วครับเบียดเบียดร้อยปีUD CW330M นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ เครื่องยนต์น่าจะ300ครับนะ CW30M นะ ก็ เอาให้พี่น้องได้ชมกัน <laughs> เพราะว่าฝนตก เขาจะย้ายมา ขุดนะครับ ขุดร่องน้ำร่องระบายน้ำแต่ยังหาที่ ดูว่าจะขุดตรงไหนครับนี่ครับ ส่วนเจ้าแคทนั้นผม คุณทวดทั้งคู่นี่ผมรีวิวแคทแล้วครับเมื่อวาน E200B สภาพนี่กิ๊กเลย ส่วน UD นี่ก็ <laughs> ถือว่า ไม่ค่อยได้เจอครับ ช่วงหลังนี่จะผุพังไว้หมดครับ ถือว่าหัวนั้นแต่ก่อนสีเหลืองดูนี่จางหมดเลยครับ จางหมด หลอดไฟยังกลมอยู่เลย แต่ข้างในยังโอเคครับสภาพ แชสซีสวยเครื่องสวยเกียร์ใหญ่ นะครับ ก็เอาให้พี่น้องได้ชมกัน ถือว่าคุณทวดทั้งคู่เลย ที่จะทำสีใหม่ เปรี้ยเลยครับ ส่วนแคทนั้น ยังติดเครื่องอยู่ครับจะดังแก๊กแก๊กแก๊ก แหม ฝนตกแต่ว่าไม่มีลมก็ยังมีร่มกลางพอได้ครับ นิกสันดีเซล UD CW30M นะครับ เดี๋ยว <laughs> เริ่มจะลื่นแล้วพี่น้องเอ้ย แรงดีไหมป๋า
ก็โออยู่
<laughs> เหรอ โอ้สองเพลานะครับ ถือว่าหาดูยากเหมือนกัน ส่วนหางโรเบตหรือว่าหางลากก็สองคานนะครับ สองคาน สองคานก็แบก200ได้เหมือนกันนะครับนี่ โอ้ อายุเยอะแล้วโครงสร้างก็โอเคครับนะ ถือว่า เอาให้พี่น้องได้ชมกัน เดี๋ยวพามาดูเจ้าแคทนะครับ มุนปุยเลยพี่น้องเอ้ย ลม ฝนมันลื่นนะครับฝนตกแล้วเจอดินเหนียว ผมก็จะรีวิวลำบากหน่อย แต่ก็ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ อ่ะ ดีแม็กวิ่งผ่าน สงสัย จะลงบอได้ไหม แคท E200B ครับ ตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ค่อนข้างจะ แข็งแกร่งเหมือนกันครับแล้วก็สภาพสมบูรณ์ ก็เอาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ใบแท็กยังเปรี้ย ใบแท็ก80 เซน roller 7ตัว carrier 2ตัวครับ เครื่องยนต์นั้นรุ่นนี้ผมลืมรหัสนะครับแล้วเป็น 7JK มันเป็นเครื่องที่ ไม่อยากให้ดูครับอยากให้ดู boom arm ไม่มีปะครับ อ๋อมีปะฝั่งนู้นนิดนึง นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งสมัย แต่ก่อนนะครับ ปัจจุบันก็จะหาดูยากแล้วครับ E200B ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์แอร์เย็น เล่มทะเบียนพร้อม โอเคครับพี่น้องเอาคร่าวๆเดี๋ยวผมจะ พาลงบ่อครับ ลงบ่อไปดู โอ้ ไปดูรถขุดนะครับยังทำงานอยู่ ผมเริ่มจะลื่นแล้ว รถจอดเต็มไปหมดครับ โอ้ รุ่นนี้ก็ เป็นรถ ที่ค่อนข้างจะหาดูยาก นะครับ ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีที่แล้วครับสำหรับเจ้า UD นิกสันดีเซล สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ